อัศจรรย์วันขอพร บทที่ห้าทับหนึ่ง การประลองฝีมือครานี้ ยายดูคลึกครื้นชวนตื่นเต้น ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี ไม่ใช่การแสดงปาหี เหตุใดผู้คนดูชื่นชอบกันนัก ไม่ได้รู้สึกขำขันเลยสักนิด รั่วอี้คิดเพียงว่าร่างของตนที่ยังบาดเจ็บ ยายจึงกลับมายืนปรากฏตัวทำหน้าตามึนงงท่ามกลางแท่นประลองอีกครั้งได้ ประมุขเจียเฟิงที่ยืนร่วมแท่นประลองอยู่ตรงหน้า ดวงตาเกิดความประหลาดใจ รั่วอี้ไม่ได้มีวิชาหรือวรยุทธ์ใด ไหนเลยหายตัวลงมายืนอยู่กลางแท่นประลอง เกรงว่าท่านประมุขพรรคไปคงจะเอ่ยปดมดเท็จกับพวกเราแล้วละ องค์ไทเฮาเอ่ยขึ้น รอยยิ้มปรากฏจางๆมุมปาก ในสายตาคนทั้งงาน รั่วอี้คงดูเป็นผู้มีวิชาเทพเซียน ได้รับการฝึกวรยุทธ์มาอย่างดี ใช้เวลาอยู่ที่พักยินเพียงหนึ่งเดือน ไหนเลยร่ายวิชาหายตัวได้อย่างแนบเนียน ไม่ใช่นะ ข้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้เช่นไร รั่วอี้เอ่ยตะกุกตะกัก สายตาจดจ้องไปอย่างท่านประมุขพรรค ทหารผู้นั้นรีบใช้กระบี่ในมือ ขยับเท้าวิ่งปรือเข้าหารั่วอี้ ทว่าในมือของรั่วอี้กลับมีกระบี่ปรากฏขึ้นมาฟาดกลับไป กระบวนท่าที่ใช้ล้วนเด็ดขาดและคล่องแคล่ว เป็นไปไม่ได้แน่ ไปเจียเฟิ่งเอ่ยขึ้น ยามนี้เขากำลังคำนวณดูท่าทางของรั่วอี้ให้ชัด กระบวนท่าพวกนี้ไม่ใช่การฝึกจากพรรคยิน ยามนี้ตะข่ายดักจับพลังเซียนถูกเปิด แน่ว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเล่ห์กลขององค์ไทเฮาแน่ ข้าไม่สู้ ไม่ใช่ข้านะ แม้กระบี่ในมือรั่วอี้กำลังต่อสู้ได้อย่างเก่งกาจ ใหญ่เสียงโวกเวกกลับดังขึ้นมาเป็นระยะ อย่างคนเขาเช่นนั้น เก่งกาจเพียงนี้ หากวันหนึ่งคิดก่อกบฏขึ้นมาแล้วก็ การมีชีวิตอยู่ของรั่วอี้คงอันตรายแก่วังหลวงยิ่งนัก ไทเฮาเอ่ยเสียงชัดเจน ฉินใจจงเอ่ยว่า ท่านแม่ รั่วอี้มิคิดกบฏแน่ ประมุขพรรคยกมือขึ้นร่ายเวทอยู่สองสามประโยค ไม่นานกระบี่ในมือของรั่วอี้ก็หล่นลง เจียเฟิงสั่งให้กระบี่นั้นแตกสลาย ไปเจียเฟิงรีบพุ่งตัวเข้าไปคว้าร่างของรั่วอี้เอาไว้ เจ้ากำลังโดนควบคุมจิตใจ อยู่หลังข้าห้ามห่างข้าแม้แต่หนึ่งชุน รัวอี้พยักหน้ารับปาก จิตใจว้าวุ่นเกินจะห้ามปรามได้แล้ว การประลองยังไม่จบลง ยามนี้รั่วอี้ถูกไปเจียเฟิงช่วยเอาไว้ทัน ทหารที่เป็นคู่ต่อสู้ยังอยากต่อกรกับประมุขพรรคไป เสียงทุ้มเอ่ยดังชัดเจนขึ้นว่า หากไม่ยอมหยุดเพียงเท่านี้ อย่าหาว่าข้าไม่เตือน พลังเวทก่อตัวเป็นกลุ่มก้อนสีขาว ไม่นานเมื่อถึงจุดปล่อยพลังแปรเปลี่ยนเป็นสีนภาอาทิตย์ใกล้อัสดง แสงนี้ได้ฟุ้งกระจายทั่วร่างต่อหน้าทหารผู้นั้น จนร่างถดถอยตกลงจากแท่นประลอง เขากระอักเลือดบอบช้ำภายในไร้แรงสู้ต่อ ไปเจียเฟิงเหลือบมองขึ้นไปยังที่นั่งขององค์จักรพรรดิฉินใจจง ทูลฝ่าบาท เหตุการณ์เมื่อครู่รั่วอี้ถูกวิชามารควบคุมจิตใจ หลายฝ่ายต่างทราบดีว่าพรรคหยินสอนศิษย์ในสำนักใช้เพียงวิชากระบี่ดำ กระบวนท่าที่รั่วอี้ต่อสู้ก็มิใช่จากพรรคหยิน ขอฝ่าบาทตรวจสอบด้วยพะยะค่ะ แน่ว่าองค์จักรพรรดิล้วนเชื่อคำพูดของท่านประมุขพรรค ทว่ายังไม่ได้ตรัสสิ่งใด อดีตองค์จักรพรรดิกลับกล่าวเสียงดังด้วยใบหน้าฉุนเฉียวขึ้นว่า ขายหน้า น่าขายหน้ายิ่งนัก วิชามารที่ใดกัน ในวังหลวงมีแต่พรรคหยินของประมุขไปที่ใช้วิชาเทพเซียนนี้ ไปเจียเฟิงโทกล่าวค้านว่า พลังที่ครอบงำจิตใจมนุษย์ แน่ว่าในพรรคหยินไม่เคยสอนสั่งศิษย์คนใด เว้นเพียงแต่พรรคมารทมิฬ จางหยุนห้าวได้ยินดังนั้น ก็ตกใจไม่น้อย เรื่องนี้ตนไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็จริง แต่ที่ไปเจียเฟิงเอ่ยย่อมไม่ผิด วิชาที่สามารถครอบงำจิตใจมนุษย์ได้นั้น เป็นวิชามารแน่นอน แม้จางหยุนห้าวเป็นผู้คุมพรรคมารทมิฬ แต่พลังมารในตัวได้ถูกไปเจียเฟิงผนึกเอาไว้มานานหลายปี หากนำมาใช้ แน่ว่าธาตุไฟของจิตมารต้องแตกสลายก่อนเป็นแน่ ฉินใจจงผินหน้าไปมององครักษ์ของตน จางหยุนห้าวกล่าวขึ้น ฝ่าบาทโปรดเชื่อใจข้า ใจจงไม่ได้หวาดกลัวองครักษ์ เพียงแต่ในใจกลับรู้สึกเป็นห่วงใหญ่เรื่องกับตาลปัตรสับสนเช่นนี้ ไทเฮารีบกล่าวว่า เรื่องนี้ไว้ใจผู้ใดไม่ได้ แม้รั่วอี้จะถูกใส่ร้าย ถึงอย่างไรก็ไม่น่าไว้วางใจ รั่วอี้จะไม่คิดกบฏชิงบัลลังก์พี่ชายของตนแน่หรือ รั่วอี้ได้ยินสิ่งที่ไทเฮากล่าวถึงตน ช่างถากถางจิตใจดวงน้อยๆเกินจะทนไหว คำก็กบฏ สองคำก็กบฏ หากไม่ได้เป็นองค์ชายฉินรั่วอี้แล้ว ทุกฝ่ายจะวางใจลงได้หรือไม่ รั่วอี้รีบก้าวเท้าออกมายืนกลางแท่นประลอง แววตานั้นดูหม่นหมองลง ทว่าริมฝีปากกลับเผยรอยยิ้ม ท่านพ่อ ลูกรู้ว่าลูกไร้ประโยชน์แก่ท่าน แก่วังหลวงมากนัก ถึงจะเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด แต่ลูกก็ไม่เคยมีใจคิดทรยศ หรือว่าเกลียดท่านพ่อเลยสักครา มาวันนี้แม้ลูกจักไม่ได้มีสิ่งใดทำให้ท่านวางใจลงได้ ว่าลูกไม่เคยคิดจะกบฏ แย่งชิงอำนาจจากฝ่าบาท ท่านทราบดีอยู่แล้ว ว่าร่างกายนี้ไม่แข็งแรง มีชีวิตอยู่ได้จนถึงพิธีสวมกวาน เป็นบุญยิ่งนักแล้ว รั่วอี้ดีใจมาก ที่เติบโตมาในวังหลวง มีพี่ชายที่แสนดีเช่นฝ่าบาท เรื่องกังวลใจของทุกท่านในที่นี้ รั่วอี้ย่อมทราบดี ดวงตาไร้ประกายแห่งความผาสุกถูกทดแทนด้วยความเจ็บปวด หยดน้ำตาแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจก่อตัวรื้นขึ้นมา บัดนี้รั่วอี้ขอเอ่ยคำสัตย์ต่อหน้าฝ่าบาท ให้ฟ้าดินเป็นพยานต่อคำสาบานนี้ หลังจากรั่วอี้เอ่ยจบ น้ำตาหยดลงแต่ละหยดเป็นสิ่งแสดงถึงความเจ็บปวด ที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของฉินรั่วอี้ ข้าฉินรั่วอี้ ขอสละฐานันดรจากองค์รัชทายาทแห่งเมืองฉิน เป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดาผู้หนึ่ง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับวังหลวงและอดีตองค์จักรพรรดิ และฮ่องเต้อีกนับแต่บัดนี้ หากฉินรั่วอี้ผิดคำสาบาน มีใจคิดคดทรยศ อยากจะแย่งชิงบัลลังก์ ขอให้ตายอย่างทรมาน ภพชาติใดอย่าได้ผุดได้เกิด ขอสวรรค์เป็นพยาน สิ้นคำสาบานของรั่วอี้ ฝ่าบาทฉินใจจงทรงพระกันแสงออกมาต่อหน้าองครักษ์ ไปเจียเฟิงไม่เอ่ยคัดค้าน หรือว่ากล่าวอีกฝ่าย รั่วอี้คงได้ไตร่ตรองมาดีแล้ว จึงกล้าประกาศแน่วแน่เช่นนี้ การกระทำของรั่วอี้ได้สร้างเสียงฮือฮาจากด้านล่างแท่นประลองจากผู้ประลองท่านอื่นในหลายสำนัก ครึ่งหนึ่งล้วนไม่เห็นด้วย แต่อีกครึ่งกลับยกยิ้มอย่างผู้ชนะ ขุนนางที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดต่างยืนนิ่งด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ขุนนางฝั่งไทเฮากลับกระแอมยิ้มกระหย่องในลำคอเกือบปิดไม่มิดแล้ว รั่วอี้ผินหน้าไปหาประมุขไปเจียเฟิง ได้โปรดท่านช่วยพาข้าออกไปจากที่นี่ทีได้หรือไม่ ข้าจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว ด้วยจิตใจที่บอบช้ำ ร่างกายถูกท้าประลองจนบาดเจ็บ รั่วอี้ยืนไม่นิ่ง ขาเริ่มอ่อนแรง ความเจ็บแล่นผ่านกล้ามเนื้อเข้ากระดูก ไปเจียเฟิงคว้าร่างของรั่วอี้เอาไว้ ก่อนทั้งคู่จะหายตัวไปจากแท่นประลองในทันที รั่วอี้ ฉินใจจง เอ่ยรั้งน้องชายไว้เสียงดัง ไม่ทันแล้ว ใจจงไม่สามารถรั้งรั่วอี้ไว้ได้อีกแล้ว หลายคราที่ได้ยินสิ่งที่ไม่รื่นหู รั่วอี้ได้ถูกประณามมาโดยตลอด ตนเป็นถึงฮ่องเต้ กลับทำอะไรเพื่อรั่วอี้ไม่ได้เลย ไม่สามารถทำให้รั่วอี้อยู่ในวังได้อย่างสงบ กลับเป็นรั่วอี้ที่เสียสละให้ตนเสมอมา ไปเจียเฟิง พารั่วอี้เข้าพักที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ท่านประมุขกำลังทายพลังปราณช่วยอาการบาดเจ็บในร่างของรั่วอี้ ร่างบนเตียงนอนสั่นเทา เหงื่อการแตกผุดทั่วใบหน้า ดวงตาปิดหลับไม่สนิท ปากยังพึมพำละเมอขึ้นตลอดเวลา บัดนี้จิตใจเจ้าสับสนว้าวุ่นนัก แม้ร่างกายจักไม่ได้เจ็บหนัก หากจิตใจบอบช้ำถึงเพียงนี้ ร่างกายเจ้าเกรงว่าจะรับไม่ไหว เมื่อรั่วอี้เริ่มหลับสนิทแล้ว แสงสีขาวบริสุทธิ์ค่อยๆจางหาย ไปเจียเฟิงกระชับผ้าห่มให้อีกฝ่าย ขวดยาลูกกลอนปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเจียเฟิง เม็ดยาที่คุ้นตาดีได้ถูกป้อนให้รั่วอี้ที่นอนไม่รู้สึกตัว ประมุขพรรคเอ่ยพึมพำว่า ตื่นมาหวังว่าเจ้าจะอาการดีขึ้น ในตำหนักหวงกุ้ยเฟยซิงเยียน บัดนี้ดูหมองหม่นลงมากนัก นางเดินเข้ามายังตำหนักด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ ฝ่าเท้าเดินเชื่องช้าไร้ความรู้สึก สองชั่วยามก่อนหน้านางได้รับข้อความจากฮ่องเต้ ผ้าแพรปักผืนนั้นเป็นรั่วอี้ที่อยากมอบให้นาง เมื่อนางทราบข่าวว่าบุตรของตนกลับเข้าวังหลวงแล้ว แม้จะทำตนหยิ่งไม่สนใจ หากแต่จิตวิญญาณของความเป็นแม่ย่อมเปี่ยมล้น นางรีบไปยังงานประลองวันนี้ ทว่าสิ่งที่รั่วอี้กล่าววันนี้ทำให้ซิงเหยียนปวดร้าวยิ่งนัก ความหวังที่จะได้ตำแหน่งไทเฮากลับมานั้นดับสิ้นไปโดยพลัน หากสิ่งนี้ไม่ใช่แก่นเรื่องในใจ นางกลับรู้สึกสงสารรั่วอี้ยิ่งนัก เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง เก่งกล้าสามารถมากกว่าพี่ชายฉินใจจง แต่เพราะความเข้มแข็งของรั่วอี้ กอบด้วยจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ ทำให้เป็นอาวุธร้าย ย้อนกลับมาทำลายพวกเขาสองแม่ลูก รั่วอี้ที่ร่างกายแข็งแรง ต้องคอยสละเลือดให้พี่ชายทุกวันมานานหลายปี กระทั่งช่วยชีวิตฉินใจจงให้กลับมาแข็งแรง สวรรค์ก็ช่างเอนเอียงไร้ความยุติธรรมนัก เป็นรั่วอี้ที่ร่างกายอ่อนแอ เพราะความเสียสละตั้งแต่เล็ก เมื่อโตมากลับไร้ความสามารถ เพราะว่าร่างกายไม่แข็งแรง หยิบจับสิ่งใดได้ไม่นานก็ล้มป่วยแล้ว ตำแหน่งองค์รัชทายาทถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง อีกทั้งตำแหน่งฮองเฮาของซิงเหยียนในครานั้นก็ต้องโดนปลดไปด้วย สิ่งนี้ทำให้นางแค้นใจมากไม่น้อย รั่วอี้ช่างแตกต่างจากซิงเหยียนนัก บุตรชายของนางไร้ความเคียดแค้นทะนงตน ไม่คิดเอาเปรียบผู้ใด ไม่เคยมีใจอยากได้ตำแหน่งใหญ่โตเลยสักนิด เอาแต่เขียนภาพต่อบทกลอนในตำหนักก็เท่านั้น เจ้าช่างโง่เขลายิ่งนัก นับแต่นี้ข้าก็ไม่มีลูกเช่นเจ้าให้หนักใจอีกแล้ว ซิงเหยียนเอ่ยตัดพ้อกับช่วงชีวิตนี้อย่างโศกา นางทรุดร่างนั่งกอดเข่าหน้าคันชอง ลอบมองหยดน้ำตาไหลริน ย้ำชัดความหนักแน่นผ่านแววตา วันรุ่ง อดีตองค์จักรพรรดิได้รับแจ้งว่า ซิงเหยียนปลงผมขอบวชชี มุ่งหน้าเข้าสู่ทางธรรม ละทางโลก บำเพ็ญตนรักษาศีล รับใช้พระพุทธองค์ในตำหนักตลอดชีวิต องครักษ์จางหยุนห้าว ปัดทำลายสารเวทที่เพิ่งได้รับจากไปเจียเฟิง สารเวทที่เจียเฟิงส่งมาได้เล่าว่า บัดนี้รั่วอี้อยู่กับไปเจียเฟิง ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ขออย่าได้เป็นห่วง ส่วนเรื่องการประลองในวันนี้ พรรคยินได้ขอยุติการเข้าร่วม ศิษย์ในพรรคต่างเดินทางกลับกันแล้ว เจียเฟิงยังบอกในสารเวทอีกด้วยว่า อีกสองสามวันตนจะพารั่วอี้กลับไปที่พักยิน อาการป่วยของรั่วอี้กำเริบ หากรั้งเดินทางต่อไป เกรงว่าอาการคงแย่ลง เมื่อจางหยุนห้าวนำเรื่องของรั่วอี้ทูลฝ่าบาท เห็นได้ชัดว่าฝ่าบาทมีพระพักตร์ไม่สู้ดีนัก ฝ่าบาทควรพักผ่อนได้แล้วพะยะค่ะ เหตุการณ์วันนี้หากตึงเครียดจนเกินไป อาจทำให้ป่วยได้ ใจจงถอนใจอย่างหนักอึ้งในอก เจ้าว่าเราทำถูกแล้วใช่หรือไม่ ที่ไม่ได้ห้ามรั่วอี้ไว้ให้อยู่ในวัง จางหยุนห้าวพยักหน้า เขาตอบฝ่าบาทไปว่า แน่ว่าพระองค์ทรงตัดสินพระทัยถูกต้องแล้ว กระหม่อมเห็นด้วยกับเรื่องนี้ และรั่วอี้ก็คงไม่ลำบากนัก หากได้อยู่ที่พักยิน อีกทั้งยังได้ร่ำเรียนวิชา มีประมุขพรรคอย่างไปเจียเฟิงคอยสั่งสอน ย่อมเกิดผลดีทั้งนั้น ในห้วงความฝันนี้ เหตุใดหิมะโปรยปราย รั่วอี้ก้าวเท้าเชื่องช้าลง สายตาปรายมองไปทั่วทิศ ฝ่ามือพายรับเกล็ดหิมะสีขาวบริสุทธิ์ ที่แห่งนี้ช่างไม่คุ้นตา ไม่ทราบแน่ชัดว่าตนมายืนกลางทะเลหิมะได้เช่นไร ยังไม่เข้าเหมันฤดู มิใช่หรือ เขามึนงงกับภาพตรงหน้าอยู่ชั่วครู่ เจ้าคือคนที่ขอพรกับเทพเขาจันทราพันปีใช่หรือไม่ คิ้วขมวดเข้าหากัน ดวงตาฉายแววสงสัยอย่างชัดแจ้ง ท่านคือผู้ใด สตรีตรงหน้าได้ปรากฏกายขึ้น ก่อนจะเริ่มบทสนทนากับรั่วอี้ ข้าคือผู้ติดตามเหล่าผู้ขอพรบนเขาจันทรา มีนามว่ายู่อี นางเปิดเผยนามให้รั่วอี้ได้ทราบ ก่อนเปิดตำราเล่มหนึ่งในมือออก แล้วกล่าวว่า เจ้าคือฉินรั่วอี้ ได้ขอพรกับท่านเทพจันทรา ผ่านมาสามเดือนแล้ว เหตุอันใดยังไม่ทำตามที่สัญญากับท่านเทพเสียทีเล่า รั่วอี้เปล่งถามเสียงเบา สัญญาหรือ ยู่อีปิดตำราในมือ กอดไว้แนบเอว เจ้าลืมแน่ เพราะเหตุนี้ข้าจึงต้องลงมาช่วยเจ้า สัญญานั้นที่เจ้าได้ขอพรกับท่านเทพเอาไว้ แน่ว่าอย่าได้ลืมเชียว หากลืม อีกทั้งยังไม่รีบเร่งดำเนินการ เกรงว่าท่านเทพจักลืมคำขอของเจ้าเสีย ทำให้ชีวิตนี้พบผ่านแต่อุปสรรคแสนยากเข็ญ ไม่คิดเลยว่าขอพรครานี้จักได้ผู้ช่วยขอพรให้เป็นจริง ในนี้เขียนเอาไว้ว่าร่างกายเจ้าไม่แข็งแรง หากล่าช้าตามหาผู้มีบุญบารมีสูงส่งไม่ได้ภายในหนึ่งปีแล้วก็ สุขภาพเจ้าก็คงแย่ลงเรื่อยๆแล้ว รั่วอี้พยักหน้า เอ่ยว่า เช่นนี้ท่านจึงอยากมาช่วยตามหาผู้มีบุญบารมี เพื่อให้ข้าสมปรารถนาสินะ ยู่อี่พยักหน้า นางเป็นสตรีร่าเริงจิตใจดี เอ่ยขึ้นเสียงใสว่า แน่ว่าต้องเป็นผู้มีบุญบารมี เจ้าจึงจะสามารถให้กำเนิดบุตรได้ แย่แล้ว รั่วอี้ลืมคิดถึงสิ่งนี้ นอกจากจะตามหาผู้มีบุญบารมีสูงส่งแล้ว หลังได้รับการยินยอม กลายเป็นกระโถนหอมให้แล้ว คงต้องตั้งครรภ์ให้กำเนิดบุตร แต่ตนเป็นชายจะตั้งครรภ์ได้เช่นไรกัน ข้าเป็นบุรุษเพศ ต้องตั้งครรภ์จริงๆหรือ รั่วอี้เอ่ยถาม ใบหน้าปรากฏความกระดากกระเดือง แน่ว่าต้องตั้งครรภ์อยู่แล้ว วันนี้ข้ามาพบปะเพื่อพูดคุยกับเจ้าก่อน ไว้หากเจ้ามีเรื่องให้ข้าช่วย อย่าลืมเรียกชื่อข้า แต่ว่าถ้าเรียกชื่อข้าสามครั้งแล้ว ยังไม่ปรากฏตัว ไว้ค่อยเรียกใหม่วันหน้า ยู่อีกล่าวจบ นางก็หายตัววับไปต่อหน้ารั่วอี้ เดี๋ยวก่อน ยู่อี รั่วอี้เอ่ยเรียกยู่อีหลายครา ยามนี้ไม่รู้ว่าฝันไป หรือเป็นเรื่องไปเจียเฟิง ได้ถ่ายพลังปราณให้รั่วอี้เสร็จ ก็เตรียมจะลุกออกจากเตียง ไม่ทันได้ก้าวเท้าลุก ร่างของตนถูกรั่วอี้กระชากแขนเสื้อ เจียเฟิงเซทลาหน้าขมำลงเตียงเกือบทับกายรั่วอี้แล้ว ดวงตาปิดสนิท รั่วอี้ละเมอ ท่านอย่าเพิ่งไป ยู่อี ประมุขไปเจียเฟิง เอียงหูฟังสิ่งที่รั่วอี้เอ่ยพึมพำ ท่านประมุขขมวดคิ้ว ยู่อีคงเป็นชื่อนางในดวงใจของเจ้างั้นสินะ